สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เรามาถ่ายทำชมปลาแม่น้ำสวยงามนะครับ ร้าน Home Aquarium นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวแรกตัวนี้เลยนะครับ สวายเผือกสั้นนะครับ แล้วก็มีปลาเสือตอลายคู่นะครับ แล้วก็มีปลาเสือ ตอปลาโปนิวกินีนะครับ ที่กำลังหลบมุมตัวเหลืองๆเนี่ยครับปลาโปนิวกินีนะครับ สองตัวเลย แล้วก็มีปลาตองลายนะครับ ตัวใหญ่มาก อยู่ข้างๆปลาดุกหนามในเจอนะครับ มีปลา red tail tiger ด้วยครับ เป็นลูกผสมระหว่างปลา red tail กับ tiger shovelnose นะครับ น่ารักนะครับ ส่วนข้างล่างก็มีปลากระทิงไฟนะครับ ปลาแม่น้ำไทยนะครับ ตู้ถัดมาเป็นปลาช่อนเผือกสั้นนะครับ ช่อนนานะครับ albino striata นะครับ ตัวสั้นน่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ ครับตู้ต่อมาก็มี wood catfish นะครับ เนี่ยครับ ตัวลายๆนะฮะปลาดุกไม้ครับตาแปลงตรง นะครับ แล้วก็มีพวกปลา อันนี้มันพวก เสือตอปลาปัวไหมฮะ
ใช่ครับ
นะครับ สียัง drop อยู่นะฮะ เดี๋ยวก็ขึ้น อันนี้เออร์วินครับ ปลาดุกหนามเออร์วินนะครับ สวยเลย
ใหญ่มาก็จะประมาณนี้ข้างหลังนี่
ครับ ใหญ่มาเดี๋ยวเราดูข้างหลังสิ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวมุมกล้องนะมาด้านหลังก่อน เนี่ยครับ เออร์วินนะครับ catfish แล้วก็มีปลากายสั้นนะฮะ เสือตอลายคู่ ลายใหญ่ก็มีนะครับ ต่อมาตู้ต่อมานะครับ อันนี้เป็นปลารวมเลย มีทั้งกระแหตะเพียน ปลาสวายแก้วนะครับ ออสการ์ ปลานกแก้ว อโรนา albino ป่ะฮะ
ใช่ครับ
albino นะครับ insignis อันนี้ปลาพวงน้ำเงินป่ะฮะ
ใช่
พวงน้ำเงิน
น้ำเงิน
นะครับ แล้วก็ปลาดุกหนามได้เจอตัวจิ๋วนะครับ อันนี้ชะโดป่ะฮะ
เป็นโออินเดียครับ
ชะโดอินเดียนะครับ จะลายไม่เหมือนของไทยเท่าไหร่ อันนี้ปลา อะไรดอลลาร์
Silver Dollar
silver dollar นะ โอเคครับ silver dollar เอาถามราคาดุกหนามในเจอกันพี่เต้ดุกหนามในเจอเอ้ยดุกหนามในเจอเนี่ยตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ900ครับ
900นะครับสวายแก้วครับ
สวายแก้ว500ครับ
500นะครับประมาณนี้นะครับ อ้าวมีตัวนี้ด้วยนวลจันทร์สั้น
นวลจันทร์สั้น
เท่าไหร่ครับตัวนี้
นี้4,000ครับ
4,000น่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาโหดที่ร้านแนะนำแล้วสวยมากตัวแอดมินยังอยากได้เลย นี่ฮะ แล้วมีอันนี้ Sucker L เลย Sucker L
165ครับ
165ครับไว้ดูตะไคร่นะครับ ออสการ์สวยนะครับ ต่อไปมุมต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ Dorado Catfish นะครับตัวเท่าไหร่ครับพี่เต้
7,000ครับ
7,000ครับอันนี้ฟอร์มเริ่มดีนะ
100%ครับ
ฟอร์มดีเลยเนี่ย สวยเลยนะครับ
นี้7.7จะปิด
สวยนะครับ ไก่สั้นเท่าไหร่ครับผม
ไอทองสั้น
ไก่ทองด้วยนะครับ
6,500ครับ
6,500 นะครับสีทองด้วยนะ
สีทอง
ไม่ธรรมดาด้วยไม่ใช่ไก่ธรรมดานะครับไก่ทองสั้นนะครับ มามุมนี้ด้วยครับนี่ ก็จะมีออสการ์สั้นกับตะเพียนแก้วนะฮะ แล้วก็มี albino striata ช่อนนาเผือกสั้นนะครับ แล้วก็มีปลาซักเกอร์ L ต่างๆนะครับตามชื่อเลย นะครับ ดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ซักเกอร์สี ของแม่น้ำแอมะซอนเยอะมากนะครับอันนี้ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับผม ต่อมาโซนเนี่ยครับมาดูปลาช่อนนะครับ ตระกูลพวกมารูไลเดสนะครับอันนี้บาริโต้นะครับ red barito สวยนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่ครับ red barito ตัวเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อันนี้3,800ครับ
3,800นะครับ แต่ไซส์น่าจะเกือบฟุตหนึ่งนะพี่เต้นะ
8 นิ้วได้อยู่ประมาณ8 นิ้ว
8 นิ้วนะ8 นิ้วได้
8 นิ้ว
ต้องวัด
ประมาณ8 นิ้ว
8 นิ้วได้นะครับสวยเลยบาริโต้นะครับ red barito นี่ครับ auranti ก็มีนะฮะ อันนี้กั้งสีอะไรครับพี่
อันนี้เป็นแอนโดครับ red แอนโด
red and down นะครับ and down ใช่ไหมอันนี้ครับพี่
นี่สจวตครับ
สจวตอ๋อช่อนสจวตได้ยินบ่อยนะฮะอันนี้ มาดูข้างล่างนะครับ นี่ช่อนนานี่อะไรครับพี่
อันนี้เป็นข้าหลวงครับ
ข้าหลวงนะฮะ
ตังกานู
ตังกานูป่ะฮะ
ตังกานูครับ
ตังกานูของอินโดป่ะครับ
ใช่ครับ
ตังกานูตัวเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
ตัวละ1,500ครับ
1,500ฮะ แล้วก็นี่เหมือนกันไหมฮะตังกานูนะ
เหมือนกันครับแต่แค่แยกฟอร์ม
ใช่คายักฟอร์ม อันนี้อะไรครับพี่เต้
อันนี้เอชิติก้าครับ
อ๋อครับ ลายสวยนะครับเขาชื่อไอก้านะฮะ
เอชิติก้า
อ๋อ asiatica อันนี้เป็น white spot ป่ะฮะ
ใช่
asiatica นะครับ white spot นะครับอันนี้ สวยนะครับ เรามาตู้ไฮไลท์นะครับต่อมาตู้ไฮไลท์เลยนะครับมี red severum คอแดงนะครับสวยเลย ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่เต้ปลาป่าด้วยนะเป็น white cod นะครับ
3,000 ครับ
3,000 สวยเลยนะครับ ไอตัวนี้อะไรฮะเหมือนกระพ
นี่เป็นกระพงนาย กระพงแม่น้ำนายครับ
งแม่น้ำไนล์นะครับ ก็มาจากทวีปแอฟริกานะฮะ สวยนะครับแล้วก็มีนกแก้วเซนต้านะครับอันนี้นกแก้วธรรมดาเนอะ
ใช่
สวยสวยแดงแป๊ดเลยอ่ะ ไอตัวไฮไลท์นี่ครับอาราไพมา ประมาณกี่นิ้วครับ
11 นิ้ว
11 นิ้วแต่แดงแป๊ดนะครับ 5,500 สวยนะครับเนี่ย คือไม่ต้องลุ้นแดงเลยแดงชัวร์ครับ ปลาเพิ่งลงวันนี้ใช่ไหมฮะนี่ขนาดยังไม่ปรับตัวนะฮะเนี่ย ยังไม่ได้ปรับตัวสวยเลยเนี่ย โอ้สวยนะมีบ่อนี่ซื้อนะครับแดงชัวร์นะครับ อยู่ข้างๆปลาเสือปลาโปนิวกินีนะครับ อันนี้ก็เสือปลาปัวนะครับ โอ้สวยครับ 5,500เจ๋งดีครับตู้ต่อมาปลาทองนะครับสายมุ้งมิ้งหน่อย อันนี้เป็นสิงห์ลูกผสมนะครับ
ใช่ครับ
กับตะเพียนหน้าแดงนะฮะ
เกรดประกวด
แล้วก็มีเกรดท็อปประกวดด้วยหน้าใหญ่นะครับเนี่ยวุ้นใหญ่เลย
เกรดท็อปประกวดเลย
อันนั้นซักเกอร์ L เลยครับ
144ครับ
144ครับคีบจะยาวนะฮะ คีบเขาจะยาวนะครับ ตะเพียนหน้าแดง นะครับ สวยนะครับเนี่ยชอบอะไรไพมากจริง red severum นะครับ สวย ร้าน Home Aquarium นะครับสนใจติดต่อคุณเต้รับเบอร์โทรครับผม
094ครับ
094ครับ
980
980
2991
2991 นะครับ
เพจ Home Aquarium ครับ
เพจ Home Aquarium ทาง Facebook นะครับ เนี่ยครับปลาสวยงามนะครับ สวยมาก มีปลาดุกเผือกด้วยนะครับ
กะ
มันเป็นกะป่ะฮะ
ดูแพนด้าพี่
ดุกแพนด้านะดุกแพนด้าตามชื่อมันเลย ดุกแพนด้าตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ1,800
1,800นะครับ ปลาดุกแพนด้า โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับสวัสดีครับ Home Aquarium นะครับ
เริ่มใหม่
วันรุ่งขึ้นนะครับแอดมินก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ อาราไพมาแดง นะครับ เดี๋ยวคุณเต้จะจัดการและแพ็คให้แอดมินและ มาถ่ายทีเป็นเรื่องเลยนะครับเนี่ย อันนี้อายุเขาประมาณกี่เดือนได้ครับ
3 เดือนได้
3 เดือนได้นะ
2-3 เดือน
ผมจะได้จดบันทึก
2-3 เดือนแล้ว
อ๋อ2-3 เดือนครับ เขามาประมาณเดือนไหนเอ่ยที่มาอยู่กับคุณเต้อะ
ลืมแล้วพี่ <laughs> ลืมแล้ว
ก็คือผมนับอายุเขา3 เดือนถอยหลังใช่ไหม
อ่ะใช่ประมาณนั้น
โอเคครับผมครับ อันนี้ตุลานะ เอานะกำลังแพ็คนะครับ อันนี้ที่แดงคนไทยเขาตั้งใจบีดให้แดงใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสายกุหลาบแดง
ครับ
สายกุหลาบ
เอานะครับกำลังคล้องอาราไพมานะครับกุหลาบแดงนะฮะ11 นิ้วแต่ตัวแดงมาก เนี่ยพอมองจริงปลาตัวเล็กนะครับแต่แดงแดงมากกระชอนยังใหญ่กว่าอีก ตัวโดดนะระวัง ต้องให้โปรครับโปร ต้องหาที่ปิดเหมือนกันนะ <laughs> ต้องกระชอนเหมือนลึกๆอ่ะไม่นั้นโดดพุ่งแน่พวกนี้ชอบโดด
ใช่
สงสัยจะไม่อยากไป เอาถุงจับได้ไหมฮะถุงครอบหน้าง่ายกว่า
เพราะว่าตู้มันสูงไงมันจะจับยากนิดนึง
อ๋อ
ถ้าตู้เตี้ยได้อยู่
ไม่ต้องรีบนะครับสบายๆฮะ นี่ต้องปิดต้องปิด โปรนะครับเนี่ย ของน่าสะสมนะอันนี้ค่อนข้างหายากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าไซส์เล็กแป๊ดอย่างนี้ อันนี้เต่าอะไรครับเนี่ยน่ารักเลย
นี่เต่า Razorback ครับ
โอ้น่ารักอ่ะ ตัวเท่าไหร่เนี่ย
5,900ครับ
นี่น่ารักนะเนี่ย
ไม่งับปลา100%
มันชื่ออะไรนะ
Razorback
Leatherback หมายถึงว่าหลังที่เป็นหนังอะนะ
ใช่
Leatherback โอ้
เลเซอร์
อ๋อเลเซอร์นะนี่ไงนกแก้วงับไงโอ้น่ารักอ่ะ
มันแสงเลเซอร์
มันอยู่ในน้ำงี้ไม่ต้องมีบกเลยใช่ไหม
100%ครับต่อน้ำ 100%
อ๋อ นี่น่ารักอ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะ น่ารักกว่าหมูบินอีกนะ
หมูบินงับปลาพี่
อืมอันนี้น่ารักโตเต็มที่เขาเท่าไหร่อะ
5-6 นิ้วครับ ตอนนี้ 4.5 กระดองนะ
อ๋อต้นที่ไม่มากกว่านี้นิดหน่อยใช่ไหมอ๋อดีเลยครับจะได้ไม่เกะกะด้วยนะโอ้ดีครับอันนี้ครับผมดูกุหลาบแดงนะครับคุณเต้ให้ดู
ใช่ครับ
โอ้แป๊ดเลยแป๊ดเลย นะฮะไปอยู่กับพ่อเลยเนี่ย โอเคครับขอบคุณนะคุณเต้ ครับสวัสดีครับ
ครับ